สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Penpisut Story นะคะ วันนี้เราก็อยู่กับซีรีส์ชีวิตติดมินิมอลซึ่งทรายนะคะอยากจะเชิญชวนนะคะทุกคนให้มาโละของกันนะคะทรายพยายามจะโละของนะคะให้ได้ 100 ชิ้นนะคะ ก่อนที่จะถึงปีใหม่ค่ะทรายคิดว่าก่อนที่เราจะถึงปีใหม่นะคะ เรามาสะสางชีวิตกันนะคะ ด้วยการสะสางของนะคะ ดังนั้นเดี๋ยวเรามาช่วยกันโละของเลยนะคะ ทรายจะโละของของทุกห้องนะคะ บางห้องอาจจะไม่โละเพราะว่าสะสางมาไม่นานนี้นะคะ วิธีการโละของหรือว่าสะสางของของทรายนะคะ ก็คือ ถ้าของชิ้นนั้นยังดีอยู่แต่ทรายไม่ค่อยได้ใช้นะคะทรายก็จะถามคนรู้จักหรือว่าคนในครอบครัวนะคะ ว่าเธออยากได้ชิ้นนี้ไหม ถ้าเธอไม่อยากได้เดี๋ยวฉันจะเอาไปบริจาคนะคะ แล้วก็ของชิ้นไหนนะคะที่ไม่ใช้แล้วก็พังแล้วนะคะทรายก็จะทิ้งทันที อาจจะเอาไปรีไซเคิลนะคะ เพราะว่าที่เนี่ยเขาจะมีจุดรีไซเคิลนะคะ หรือว่าไม่งั้นก็เอาทิ้งถังขยะไปเลยนะคะ แล้วพยายามที่จะทำเร็วๆนะคะ ไม่ถามคนในบ้านเยอะๆนะคะ เพราะว่าถ้าถามเยอะเขาก็จะไม่ทิ้งนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ว่าทรายจะโละของได้ถึง 100 ชิ้นหรือเปล่า ไปเลยค่ะ จากการที่ทรายได้ไปรื้อของที่ทรายเก็บไว้นะคะ ก็จะมีกล่องนี้นะคะ เป็นเครื่องทำค็อกเทลนะคะ ซึ่งทรายได้มาจะ4 ปีที่แล้วนะคะ แล้วทรายไม่ดื่มแอลกอฮอล์นะคะ ถึงแม้ว่าดื่มก็ไม่ทำค็อกเทลนะคะทรายก็เลยไม่รู้ว่าจะเก็บไว้ทำไมทรายก็เลยจะห่อเป็นของขวัญนะคะ ส่งคืนไปให้กับคนที่ให้ทรายมาเป็นโจ๊กนะคะ ไม่รู้ว่าเขาจะว่ายังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนอื่นๆกันเลยนะคะ ส่วนแรกก็จะเป็นพวกเครื่องประดับของทรายนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ทรายเก็บพวกเครื่องสำอางไปแล้วนะคะ ก็ยังดูดีอยู่นะคะทุกคน เดี๋ยวให้ดู อันนี้นะคะก็จะเป็นของที่ทรายค้นออกมาจากลิ้นชักนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำหอมที่เขาแถมมานะคะ ก็ทิ้ง แล้วก็กล่องเครื่องประดับที่ซื้อมาเนาะทรายก็ไม่ได้ใช้นะคะทรายก็คิดว่าจะทิ้งนะคะ อันนี้จะเป็นของแถมมาทรายก็คิดว่ามันเป็นโหลน่ารักดี แต่ทรายก็ไม่เคยได้ใช้นะทรายก็จะเอารีไซเคิลเหมือนกันนะ อันนี้ป้ายชื่อที่ทำงานเก่านะคะทรายก็ไม่ได้ทำแล้วทิ้งนะคะ กรอบโทรศัพท์เก่าซึ่งเละมากนะคะ ก็ไม่รู้จะเก็บไว้ทำไม ต่างหูนะคะที่แบบไม่ใส่แล้วเนาะ แล้วก็ไม่ครบคู่บ้างอะไรบ้าง คือเก็บไปมันก็ไม่ได้ใช้นะคะ แล้วมันก็รกหูรกตาเนาะทรายก็เก็บมาได้ 9 คู่นะทุกคน แล้วก็มีขนตาปลอม 1 ข้างที่ไม่ได้ใช้ อันนี้นะคะก็จะเป็นคาซีที่มีคนให้มานะคะ แต่ว่ามีคนให้มาอีกอันนึง แล้วก็อีกอันนึงใหม่กว่าทรายก็จะเอานี้บริจาคถุงนะคะ เสื้อผ้าชุดท้องต่างๆ ที่เพื่อนให้ยืมมา แต่ทรายก็จะคืนเขานะคะ ก็จะมี 22 ชิ้นนะคะ โอ้ผ่านไปอย่างรวดเร็วนะคะทุกคน ต่อไปเลยค่ะ อันนี้อยู่ห้องลูกนะคะ แต่ว่าเผอิญเจอถุงมือหนึ่งข้างนะคะ ซึ่งหาอีกข้างนึงไม่เจอนะคะ ถุงมือแบบนี้นะคะ เรียกว่า mittens นะคะ ก็หาข้างไม่เจอไม่ใส่นะคะ อันนี้ก็ทิ้ง แล้วก็ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นของที่คนอื่นให้มาบางทีทรายก็ไม่ทันได้ดูไม่ได้เก็บไม่ได้สะสางนะคะ ก็จะมี รองเท้าแตะใส่แล้วมันเจ็บนะคะทรายก็จะบริจาคเนาะมันก็ดูสวยดีนะคะ แต่ว่ามันไม่ได้ใช้บริจาคค่ะ ต่อไปเป็นเกมนะคะ ซึ่งไม่เคยรู้เลยว่ามีแต่เผอิญไปเก็บที่ห้องใต้หลังคามานะคะทรายก็จะบริจาคนะคะ โดนัทแต่งผมนะไม่เคยใช้นะคะ ทิ้ง เสื้อสายเดี่ยวไม่เคยได้ใส่นะคะ เพราะว่าไม่เคยอากาศร้อนถึงจะใส่สายเดี่ยวขนาดนี้ได้นะคะ ก็จะบริจาคนะคะกิ๊บแต่งผมนะคะ ก็ ไม่ได้ใช้นะทิ้ง ที่ใส่เทียนนะซื้อมาจากร้าน Charity เหมือนกันแต่ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้ใช้นะคะ ก็จะบริจาคต่อถุงมือนี่เก็บได้นะคะ ดีมากอุ่นมาก แต่มันไม่ได้ใช้นะคะ ก็จะบริจาคต่อนะคะ กระเป๋าเงินใช้มา หลายปีขาดแล้วนะคะ จะทิ้งนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นของของน้องฟรีด้าที่มีคนให้มานะคะ คนที่ให้เขาจะบอกทรายเสมอว่า ถ้าเธอไม่เอาเธอก็ไปบริจาคต่อนะคะทรายก็จะมาค้นแล้วก็เลือกสิ่งที่ทรายชอบที่สุดนะคะ แล้วอันไหนที่ไม่ชอบแล้วมันดีอยู่ทรายก็จะบริจาคต่อนะคะ อันไหนที่มันดูแย่จริงๆทรายก็จะทิ้งขยะเลย ก็อันหนึ่งเลยนะคะ กระโถนกับที่รองนั่ง อุ๊บ <laughs> กระโถนกับที่รองนั่งในโถนะคะทรายมีแล้วนะคะทรายก็จะบริจาคต่อ แล้วก็รองเท้าของลูกอีกมากมายนะทุกคนทรายจะ คิดว่าไม่นับนะคะทรายจะให้ทุกคนดูเฉยๆว่ามันเยอะขนาดไหนนะคะ มันเก่าแล้วนะคะ แล้วก็น้องฟรีด้าจะโตเกินกว่าที่จะใส่ได้ทรายก็จะบริจาคต่อไปเป็นเสื้อผ้าที่ทรายคิดว่าทรายจะบริจาคนะคะ มันก็มีเยอะชิ้นเหมือนกัน ซึ่งทรายคงไม่นับนะคะ เต็มถุงนี้เลยค่ะทุกคน ซึ่งทรายก็นะคะ ได้เลือกแล้วว่าทรายจะไม่เก็บไว้นะคะ ก็มี มาถึงห้องครัวนะคะ ไม่รู้ว่าทุกคนจะเชื่อหรือเปล่าว่าทรายแทบจะไม่มีอะไรที่จะต้องทิ้งเลยนะคะ ในห้องครัวมีแค่หลอดไฟนี้นะคะ ที่มันแตกซึ่งมันไม่สามารถจะซ่อมหรือเอาไปทำอะไรได้แล้วต้องทิ้งนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นกระถางนะคะ ใส่ต้นไม้ซึ่งไม่มีดอกไม้ต้นไม้แล้ว แล้วก็สีไม่สวยนะคะทรายก็จะเอาไปเพ้นท์นะคะ แล้วก็เอามาใช้ต่อค่ะ อีกวิธีหนึ่งนะคะ ถ้าเราเห็นของในบ้านอะไรที่เราเห็นว่ามันยังใช้ได้ แล้วมันก็สามารถจะเอามาประดับตกแต่งเปลี่ยนเป็น ของอย่างอื่นที่เราสามารถจะใช้เพิ่มเติมได้เนี่ยทรายก็คิดว่าเป็นวิธีที่ดีนะคะ แล้วการที่ทรายไม่มีของที่จะเก็บในห้องครัวนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ทรายได้เก็บไปแล้วนะคะ เราควรจะเก็บสะสางของบ่อยๆนะคะ อาจจะถ้าใครไม่ค่อยชอบเก็บของปีละ2ครั้งก็ได้นะคะ แต่ถ้าใครชอบทำบ่อยๆก็3เดือนครั้ง หรือว่าถ้าใครชอบมาก intense นะคะ ก็อาจจะเดือนละครั้งนะคะ แต่ทรายก็ทำสัก3เดือนครั้งอะไรประมาณนี้นะคะ ในการสะสางของครั้งใหญ่นะคะ แล้วก็วันนี้รู้สึกว่าการได้ถ่ายวิดีโอวันนี้นะคะทำให้ทรายได้เก็บสะสางบ้านไปในตัวบ้านก็ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ มาถึงมุมนั่งเล่นของเด็กน้อยกันบ้างนะน้องฟรีด้าเนี่ยของเล่นไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวทรายจะมารื้อดูว่ามีอะไรที่น้องฟรีด้าไม่ชอบเล่นบ้างนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวก็จะมีคริสต์มาสเดี๋ยวก็จะมีวันเกิดใช่ไหมคะเขาก็จะมีของเยอะขึ้นเนาะทรายก็เลยจะเก็บเผื่อไว้นะคะ เผื่อของเล่นใหม่ๆค่ะ อันนี้ลูกบอลของคุณพ่อน้องฟรีด้าก็ชอบเล่นนะคะ มันแตกใส่จะแอบทิ้งนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะน้องฟรีด้าก็ไม่ค่อยเล่นเลยอะใส่จะบริจาคนะคะใส่ไม่เห็นเขาจับอันนี้เลยนะคะ ก็มีไม่เยอะนะคะของที่ใส่จะ ไม่เก็บเนาะถือว่าเป็นการเก็บบ้านไปในตัวเลยนะคะทุกคน75 ชิ้นแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าใส่จะมีของสะสางถึง100 ชิ้นหรือเปล่าค่ะ มาโซนห้องนั่งเล่นกันบ้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไฟนะคะที่เอาไว้ถ่ายวิดีโอ แต่ว่าใส่คิดว่ามันไม่ค่อยสว่างนะคะใส่ก็เลยจะให้เพื่อนอีกคนนึงยืมนะคะ76นะคะ อันนี้เป็นของแต่งบ้านนะคะ ซึ่งมันแตกแล้วเนาะ แล้วมันก็ไม่ได้สวยมากนะคะใส่ก็เลยจะเอาทิ้งนะคะ อันนี้คือมันเก่ามากนะคะ แล้วใส่ไม่รู้ว่าคริสรู้ด้วยซ้ำว่าเขามีหรือเปล่านะ ทิ้งนะคะ ก็เป็น 78 นะคะทุกคน มาถึงของนะคะ 10 กว่าชิ้นสุดท้ายนะคะ ที่สายหาได้นะคะ เกือบจะไม่ได้ครบ 100 แล้ว แต่ว่าได้นะคะ ก็จะเป็นอันนี้นะคะหมวกที่ทรายได้มาเป็นของขวัญคริสต์มาสทรายก็ชอบนะคะ สีสวยดีเนาะ แต่ไม่ค่อยได้ใส่อะทรายก็เลยคิดว่าจะเอาให้หลานนะคะ ถ้าเกิดว่าหลานไม่เอาก็เดี๋ยวจะบริจาคต่อ ไม่งั้นก็อาจจะขายต่อนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นกระเป๋าเก็บไว้นานแล้วนะคะ คืออยากจะให้น้องนะคะ ไม่งั้นก็แม่ตอนที่กลับเมืองไทย แต่ว่าไม่ได้กลับสักทีก็เลยคิดว่าอาจจะขายต่อนะกระเป๋าเหมือนกันนะคะ ที่ใช้แล้วมันก็สีมันไม่ค่อยเข้ากับชุดนะคะทรายก็เลยเก็บไว้ว่าจะให้น้อง แต่ถ้าน้องไม่เอาทรายก็จะบริจาคต่อนะคะ แล้วก็กระเป๋าต่างๆที่มีคนให้มาหรือว่าซื้อมาแล้วมันไม่เข้ากับสไตล์ตอนนี้แล้วนะคะทรายก็จะ บริจาคต่อนะคะ อันนี้ด้วยหลอดไฟซื้อมาผิดชนิดนะคะ แล้วก็ลองใช้ไปแล้ว แล้วมันเหลืออยู่แค่นี้นะคะ ก็เดี๋ยวจะเอาไปรีไซเคิลนะคะ คอมพิวเตอร์ของคริส2เครื่องโอ๊ยหนักทรายก็จะเอาไปทิ้งนะคะเมืองเนี้ยเขาก็จะมีจุดที่เราสามารถจะทิ้งขยะได้ทุกชนิด ระบบรีไซเคิลที่เนี่ยดีมากเลยนะคะทุกคน ต่อไปนะคะก็จะเป็นเสื้อผ้าต่างๆที่ทรายไม่ใส่แล้วทรายจะขายต่อนะคะ อันนี้เป็นยีนนะคะที่มันเอวใหญ่นะคะ เพราะว่าทรายซื้อตอนที่ทรายคลอดน้องฟรีด้าใหม่ๆ ก็จะอ้วนหน่อยนะคะ แต่ตอนนี้ก็ ไม่ได้ใส่แล้วเนาะ แล้วมันอาจจะไม่แฟชั่นแล้วก็เลยเดี๋ยวจะขายต่อนะคะ แล้วก็เป็นชุดเดรสต่างๆนะคะ คือไม่ค่อยได้ใส่นะคะ ก็เลยจะขายต่อ อันนี้ก็เหมือนกันชุดเดรส อันนี้ก็สวยนะเนี่ย ความจริงก็ ไม่อยากจะขาย แต่ว่ามันก็ไม่ค่อยได้ใส่นะคะ สุดท้ายนะคะจะเป็นถุงเท้าที่เราหาคู่ไม่ได้เคยไหมคะทุกคน ก็ใส่จะเอาทิ้งนะคะ มันแปลกมากเลยนะคะทุกคน เราซักถุงเท้าแล้วก็ซักเป็นคู่นะคะ พอออกมามันหายไปอ่ะ มันหายไปได้ยังไงนะทุกคนมีปัญหานี้หรือเปล่า ทรายก็จะเอาทิ้งนะคะ ก็เนี่ยแหละค่ะทุกคนทรายรู้สึกว่าขนาดยังไม่ได้เอาของออกจากบ้านนะคะ รู้สึกว่าบ้านเนี่ยเป็นระเบียบขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าบ้านโล่งขึ้น รู้สึกเหมือนกับทรายคิดว่าการที่เราเนี่ยสะสางบ้านนะคะนานๆทีเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกดีขึ้นนะคะ แล้วก็บ้านสะอาดขึ้นมากค่ะทุกคน แล้วเราจะได้รู้ด้วยนะคะว่าเราเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะที่อยู่ในบ้านจะได้ไม่ต้องซื้อหรือว่าจะต้องซื้อเพิ่มเติมนะคะสำหรับใครนะคะที่ไม่ชอบทิ้งของชอบสะสมของเยอะๆ หรือที่นี่เขาเรียกว่า hoarder นะคะทรายแนะนำนะคะว่าอาจจะเริ่มต้นด้วยการทิ้งของวันละชิ้นก็ได้ค่ะ วันแรก 1 ชิ้น วันที่ 2 2 ชิ้น วันที่ 3 3 วิธีนี้อาจจะทำให้คุณนะคะ สามารถที่จะลดของในบ้าน หรือว่าลดของที่มันไม่จำเป็นจะต้องมีในบ้านไปนะคะทรายก็หวังว่านะคะ วิธีการทิ้งของบริจาคของทรายเนี่ยจะเป็นแรงบันดาลใจนะคะ ให้ทุกคนเนี่ยได้เริ่มสะสางของในบ้านนะคะ ทิ้งของที่ไม่จำเป็นลงบ้างนะคะสบายใจสบายตัวนะคะ มองไปทางไหนก็ไม่รกต้อนรับปีใหม่นะคะ ด้วยชีวิตที่มันเบาๆนะคะ วันนี้ทรายก็ขอลาไปก่อนนะคะ ฝากทุกคนกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ บ๊ายบาย